นั่นนี่แต่ได้นี่นี่เปล่า
จำปนาครับ
โอ้นี่ข้าวปัญหาเลย
ครับ
โอ้ปนี้จ้ะ โอ้เห็นกันนั้นข้าวปัญหาเราเอามัน
ครับ
ไม่เกี่ยวแล้วพวกมูนะ
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว
โอ้ตัดใจนี่อย่างเดียว
ครับผม
ข้าวปันไม่ได้
จำปนาครับ
ไอพ่นไหม
ป้อนว่าป้อนแต่ปัน ป้อนทำไมป้อน
ไม่ป้อนครับไม่ป้อน
เอ็นมาคือมาเอาเอ็นเฟ่พัน
โอ้ยได้แล้วนะเดียวจ้ะ
เอาเตี้ย
โอเคสัตว์เบี้ยเลยเก็บสัตว์เบี้ยเลยซ้ำปะนาเอาไปกูจะไอ้ปัว
เออเอาไปเอา
เอาไปเลยซ้ำปะนาไปเลย
เอาไปเลยเออ
เอาไปเลยเอาไปเอาไป
เอาเทพันเอามา
จับ
เอามาเทพันเลย
กี่การก็ทุดเร็วก็ด้วยแล้ว
ได้แล้วเราทราบปนา
เดี๋ยวได้แล้วทุกคนเจอแล้วกัดขาวมาเทพัน โอ้ เลยเลย
กูเดียว จะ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 
เทพันเอาเลยเอามา
จะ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 เหมือนเนี่ย จริงก็เบื่อเลย เอาแต่ไปตายนักจำรู้ตายเปล่า
นักเจ้ารู้เลย
ตาย ตายจริงเลย
เอ้ยเอาแต่เอาดิเอาเอาไว้กันไหนเอาเทพัน
ไม่เอาเลย
เทพันพ่อ
ตัวเดียว เอา
เก้ตั้งตัวนี่
เอาเลนก็ไม่เอาแล้วตะกี้ เอาไปตายเปล่าเลยตัว
ลงไปเลยที่ห้ามไหม
โอ้ย
ต่อไปนี้ไม่ต้องใช้เชื่อ
เออ
ไอ้มานามกับนางเกนี่แหละเออ
เล่นเกวนดังกี้
เออ
ฮ่าฮ่า
อ้ามไม่โอ้ย เออเอา
เล่นเกวนดังกี้ เห็นไหมฮ่าฮ่า
ไม่ช่วยช่วยจอดิ
รักกูไหม
รักที่สุดในโลก
มันอยากได้ได้เถอะไอ้มันเสีย อืมหมดปัญหารำคาญ
ถ้าใครอยากได้เครื่องแกงตัดช่วยก็ติดต่อได้ตามเบอร์นี้นะครับนะ
<laughs>
รอยที่ทุนในพัทลุง ติดต่อตามเบอร์
อ่าใครสนใจก็มาได้นะคะยังอีกหลายลูกเลย มีอีกหลายหน่วยหน่วยนู่บ่าวยาวเอาไปแล้วนะคะช่วยชุดชุดช่วยเลย โอเคเน่เน่เน่เลยสักทีกันนี่ ไม่โอ้ยเลยแต่มันน้ำอุ้ยอ้ามมันกับอ่าไอ้ได้อะ
ปล่อยลอยปล่อยลอย
อ้ามมันไอ้ได้อะ
ฮะ